มันไปบ้านเหลืองคือ มาใต้บ้าน
โดนยิงจากไหนวะ คิวเรา มาเยอะด้วย
โถมมาเต็มเลย ตาม
อย่างน้อยต้องลากให้ได้
เหลืออีกหนึ่ง ลง ขึ้นก่อน เรียบร้อย
อุ้ยเหี้ย
เรียบร้อยเฮียบอกให้หลบกูหน่อย
อุ๊ย-17เยอะอยู่นะ
เป็นไร ยิงเพื่อนมันทิ้งแล้ว เป็นไรครับ น้อง พูดแล้ว
เฮียติดอะไรวะไอ้สัตว์ไอ้เฮียแม่ง เชี่ยแม่ง
อะไรไม่ผิดอะไรเมื่อกี้
เชี่ยแม่ง มีความรักว่ะไอ้เฮีย
เหม็นไหมไอ้สัตว์
เชี่ยแม่งเหมือนคนมีความรักอ่ะ
เชี่ย ยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีกนะมึงเลยยังไม่หยุดนะสัตว์เฮ้ย
เออเหี้ย
ไม่หยุดแล้วเนาะกูหมัดตรงใส่หน้าให้ตลกเฮ้ย
มาต้องสมาง
เอาแล้วเอาแล้วนะ
โหดแล้วเนาะ
มาต้องสมาง อาจดูได้ร้ายเกินไปในบางทีเอ๊ะยังไง
มึงไม่ใช่บางทีเหรอสัตว์มึงอ่ะ
ไอ้บีม
อะไรวะ กูกลับมาละไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูไปหาวิธี stream มาตั้งนานกว่าจะได้ไอ้เหี้ยกูเลย โดนยิงตายแล้ว
ตีไมค์ครับนะ
ไอ้เฮียเดินไปโง่ๆตาย
เอาไม่ใช่
ไอ้เฮีย
ฮะอะไรนะเฟิร์ส
เอาไหนไอ้สัตว์
ก็
เอง
อ่านไมน์คราฟต่อ
ไอ้เหี้ยเราจะเล่นดีกว่ามันล่มแล้วไอ้เหี้ย
ทำไม
วันลบ
เอ้ามึงไม่ได้อ่านไว้เหรอ
อ่ะเดี๋ยว
ว่าโลกเพิ่มทรัพย์ปะ
วันลบผมสามารถนะครับ
เกี่ยวเหี้ยเลย เกี่ยวอะไรพี่เขา
ไม่รู้
เพื่อนมึงอะใช่ไหมรุ่นมึงอะมึงอยู่
ใช่ใช่เพื่อนตัวเอง
มึงเคยห้องเดียวกันใช่ไหม
เออ2 ปี
ทำอะไรฮัลโหล
โอ้เหี้ยนี่ชิบหายเลยสัสเอ้ย
คุยกับหนังผนังหรือคุยกับใคร
ไปคนดูมีคนดูสัก10 100 คนทุกวันวะไอ้เหี้ย
เอ้ามังงะจบแล้วไอ้สัตว์
อืม
45 ตอนพ่อมึงอ่ะสั้นเกิน
ที่ไม่คบใครสักที่อาจดูว่าพี่นั้นหลายใจแต่ไม่ใช่เลยคนดีเพราะพี่ยังไม่เจอคนที่ใช่
เหรอ
มันร้องไงต่อว่าลืมไม่ใช่
ไม่เอา
ครับ
ที่ไม่คบใครสักทีเครียดไม่อยากร้องเพลงนี้ครับ
คบใครสักที่อาจดูว่าพี่นั้นหลาย
มามามาลองฝีมือหน่อย
มาเอากูปลอมละกูปลอมละ กูไม่จริงหรอก
เหี้ยอะไรเนี่ย
กูเอาปลอมละ สวัสดีครับผมวันนี้มา0คนด้วยนะผมคนติดตาม173คนแต่คนดู0คนไอ้สัตว์ ควยมึงไอ้เหี้ยอุ้ยก็มาดูหลังควย
ขนาด อยาก stream ก็ stream จะมีคนดูได้ไงไอ้เหี้ย
อารมณ์ไอ้เหี้ยไม่มีเวลาเลยไอ้สัตว์ stream ว่าซั่วมากไอ้สัตว์คลิปแม่งไม่ลงไปเดือนไอ้เหี้ย
เออมึงอยาก stream ก็ stream ไปเลยมึงไม่บอกเขาเรื่องไอ้เหี้ยไม่แปลกใจอ่ะ
แล้วแต่อารมณ์กูไอ้เหี้ย คนติดตาม170คนนะมึงไม่เคยดูเลยวะไอ้เหี้ยเกินไป
มึงอยากจะลงมึงก็ลงไม่มันไม่มีเวลา pattern อ่ะ ใครเขาจะมาติดต่อ
เกี่ยวเหี้ยอะไรใจล้วนๆไอ้เหี้ย
มีคนตาม
ถ้าไอ้เฟิร์สมาครบตีเลยเหี้ยตีฮีนะ
ปี้หิดติดหี
เงี้ย
ตีหินนะเหี้ย
เงี้ย
ใจจริงก็อยากรักแต่ไม่กล้า
กูเล่นไม่ได้แล้วไอ้เทไม่ให้กูเล่นด้วย
เอ้ยเท่บุรีเพื่อนมึงจะไว้ไอ้เหี้ย อะไรอะไรก็เท่ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย พูดผิดเลย
รู้ไอ้เฟิร์สบอกมึงว่ามึงให้มาเล่น
เออแม่ง
ผิดตั้งแต่เป็นมึงแล้วเนี่ย
ตอแหลไอ้สัส
ไอ้เท่มันไม่ให้เฟิร์สเล่นนะเฟิร์สเล่นด้วยเหมือนกันเลยเฟิร์สก็มีหี
เอออยากเล่นด้วยไอ้เทไม่ให้กูเล่นด้วยเหี้ยน้อยใจที่ไหน
น้อยใจอะไร
ไม่ได้ตั้งใจให้เธอมายืนรอ
ตอแหลแล้วมึงตอแหลเป็นไหมไอ้สัส
ไม่เป็นไร
มึงเลยต่อเหลืองไอ้เหี้ย
ไอ้ที่อะไรอ่ะ
นอนแล้วเหรอ
กูไม่ชอบเลยพวกเหยียดชาติเหยียดเพศไอ้เหี้ย
เหี้ยเบื่อไอ้สัส
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบเราไม่ได้
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยเหี้ยจนตอนนี้กูไปนอนละ
ให้เขาปิดไฟไหม
ไม่เชื่อ
กูจริงไอ้สัตว์
ไม่เชื่อ
นอนทำไมถูกตอน
แต่ดูด้วยนะว่าเกมมันนานหรือเปล่าไอ้เหี้ยกูไปกรีดยางไอ้สัตว์
เฮ้ย 3 ทุ่มแล้ว
เออนอนทำไม นอนทำไม
นี่ก็จริงละ
3ทุ่มแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ยน้องชาย
เอาจริงละจริงละ
โอ้โอ้ยควายยิงบอดปะ
หาวิธี stream โอ้ยเหี้ยมึงไงบอลน่ะ1 คิวแล้ว
ครับไม่ดึกหรอกประมาณ 6 โมง
อุ้ยเบาสอง อุ้ยมีโค้ก
เดี๋ยวนอน
ก็กูใช้ร่างกายกูหนักเกินไปแล้วอะ
ไม่ใช่โค้กน้ำดื่มชูน้ำดื่มวะน้ำดื่มชูกำลังตาเสือดาว what the fuck ไม่มี
หึ
ทำไมพี่หน้าตาดีอะขอครับ
ก็ไม่ดึกนะ
ก็ไม่ดึกก็นอนเช้าทุกวันมีเลยเปล่า
เราต้องพูดว่านอนเร็วๆนะ
ไอ้เหี้ยไม่ชอบปืนนี่เลยวะเอ็มไม่มีแล้วกูเล่น กูเปลี่ยนนานแล้วกูลืม เบลอช่วงนี้ ยิงเล่นไม่ต้องห่วง
แล้วอย่างเงี้ยมันทำเหี้ย
โป๊นะ
สุดเยอะเท่าที
เปิดดูก่อนนอนอะ
เออ
เออ
เปียก
เฮ้ยเหี้ย
ก่อนนอนหลับ
กลิ่นอะไรวะไอ้เหี้ยมิ้นทำไม
อิจฉาพวกมึงอ่ะอะฮะ
เออฉายสัตว์เออฉายกูเลยล่ะ
เฮ้ยเหี้ยไง
เฮียทำไมอ่ะคุยอะไรอ่ะ อะ
อิจฉาไอ้เหี้ย
หาแฟนใหม่แม่ง
อยากมีบ้างอยากมีบ้างทุกที
โอ้ยหาแฟนใหม่เดี๋ยวเขาก็ว่ามึงอ่ะ
หน้าหีไอ้เหี้ย
เขาจะว่ามึง
เออ
นี่ว่ามึงหน้าหีสัตว์
กูเหงา
เขาจะมองว่ามึงเป็นคนไม่ดีทันทีเลยถ้ามึงมีใหม่ไว้ก่อน
อืม เออแต่ถ้าเขา
กูไม่เคยมีสลับใครอยู่แล้วไอ้เหี้ย
มีใหม่เขาคือมีทางเลือกกันนั้น ส่วนมึงเหี้ย
ใช่เขาแต่ถ้ากูมีใหม่คือกูเหี้ยนะ
เออถ้าเขามีใหม่เขาคือมีทางเลือก
เออแต่เขามีใหม่เขาไม่ผิดนะ
มีทางเลือก
เออ คุย
เขาถ้าเขามีใหม่เขาก็แค่เลือกสิ่งที่ดีกว่านะ
เออส่วนมึงมีใหม่มึงเหี้ยนะมึงเหี้ยนะ
เออแต่ถ้า กูแบบเร็ว
ส่วนถ้าเรามีใหม่เราจะเหี้ยทันทีอะ
กลายเป็นคนเหี้ยไปเลยเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยเฟิร์ส
รู้สึกถึงความไม่เท่าเทียม
นี่อย่าพูดเรื่องนี้
เออก็ปกติเท่เท่ไม่เคยมีเท่ก็พูดเลย
ไม่เท่าเทียมตั้งแต่มึงยึดเขาแล้วเท่
เออ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ที่โดนเย็ดไม่ใช่โดนไม่ใช่
เชี่ยอะไรเนี่ย
อยากเจอแบบ10 คนรุมอะไรเงี้ยทุกคนแบบว่าอยากโดนกระทืบแบบผมอยากโดน
รุมโทรมนะเออไอ้บีมอยากโดน10 คนรุมโทรมว่ะ
ไอ้โคตรสาม
ไม่โดน10 คนกระทืบว่ะทุกคนว่า
จัดให้มันหน่อยดิเท่
แค่โดนในโซน
เออ
จัดให้มันหน่อยดิเท่
อยากโดนแบบรุมโทรมแบบทุกคนแบบโดนกระทืบแบบอยากแบบโดนไปมัดรุมโคมผม7
บีมอยาก 10คนรุมโทรม
5 วัน 5 คืนอะไรเงี้ย
เท่มึงว่างไหมเก็บเกราะมาให้กูด้วย
อะไรนะ
เก็บเกราะมาให้กูด้วย
กูเก็บได้กูเก็บไปนานแล้วเพื่อน
เย้นี่มันภูเขาไฟฟูจิ
นี่มันเก็บได้ก็แค่ลากใส่กระเป๋าปะไอ้นี่
กูมันลากได้ไหมไหน
ไม่อยากเก็บให้เพื่อนก็บอกไอ้สัสไม่อยากเก็บให้เพื่อนก็บอก
อืม
เออ เก็บให้กูมันลำบากใจขนาดนั้นไม่เอาก็ได้
มึงมาสักแมตช์กับกูมั้งไอ้สัส
เอ้ยเท่ไม่เคยรักใครจริงหรอกไอ้เหี้ยนอกจากพ่อแม่มันอะ
เหมือนมึงอ่ะ
นอกจากพ่อแม่ตัวเองเคยรักใครบ้างถามจริงไอ้เหี้ยเคยรักใครจริงจังเคยรักใครแบบจริงเป็นจังบ้างไอ้สัส
พูดเป็นไทยนี่
คุยบริษัทคนเชี่ย
รักหี
ฮะ
รักโดจินนี่จริงจังสุดละ
รักโดยจริงไอ้เหี้ยเท่บ้าหีเหี้ย
รักอนิเมะ
ดูแต่พี่อะไรแต่ดูแล้วกูอยากดูเหมือนกันเลยนะแต่ดูไปหาดูไม่ได้เหี้ยฮะไม่ใช่
ไอ้ยิงเหี้ยแรงสับ
ไอ้กิวยิง
สิ่งที่ดูหาดูยากกว่าอนิเมะก็คือหนังโป๊
กลาง ยัง โรยวัน
ทุกคนอาจจะเห็นสเต็ปผมพลิ้วนะแต่เล่นจริงโคตรกากไอ้เหี้ยพลิ้วเหี้ยเลอะเทอะเลอะเทอะไอ้เหี้ย เก่งอย่างเดียวครับผมเก่งสับกระสุนฮะ โอ้ว้าวสุดยอดไปเลยดูสิ
ไอ้เหี้ยนั้นชอบไปคนเดียว
ไอ้เหี้ย
ภาวนาให้มันตายก่อน
เขา เห็นเต็มอย่างไวเลย
ภาวนาให้เขาดูแลดังกูแท้ที่หากันเจอเจ็บของไอ้จะมีเกียรติเสมอ
ก็ไม่ได้กดเยอะ
อ
ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อมึงอะ
โอ้ยเชี่ย
ลองดูสเต็ปกระโดดถือปืนควักปืนยิงกลางอากาศ
ยิงเลยครับ
อย่าให้เขา เด้ออ้ายเคยเป็นไผ
มันเป็นสเต็ปเข้าใจไหมกระโดดกลางอากาศแบบตัวเปล่าแล้วก็เจอคนก็ควักปืนแล้วยิง
ในหัวใจของเจ้า
กลางอากาศมันกดเล็ง
ไอ้เหี้ยนี่ก็อินดี้จังนะครับ
กดเล็งไม่ได้ใช่ไหมกลางอากาศ
อย่าให้เขาฮู้เด้อว่าเรื่องของเราเป็นมาจั่งใด
อะไรนี่คือไม่ค่อยได้ยินเสียงสน
ย้านเจ้ากับเขาเลิกกัน
เราไม่เพราะเลยเอาลูกตะกั่วแทนไหม เอ้ยมี airdrop
ดีกว่า มันชอบแยกอ่ะเออ
airdrop airdrop อยู่นั่น มี airdrop อยู่นู่น
ไม่หรอกวะหารถปะ
รถอยู่ด้านหน้าบิ๊กฟูสองคันในที่มี
ไม่อยากหารถแต่อยากหาใจ
อะไรอะ
หาได้ไง
สลับมือหาไม่ได้เหรอไอ้สัตว์
หาไม่ได้หรอกพังไปแล้วไอ้เหี้ยมึงอะ
แรงไปป้าก็พูดแรงเกิน
เป็นหยังคือเฮ็ดแนวนี้มันบ่ดีฮู้บ่
อ๋อ ก็เขาอยากจะ
แล้วเจ้าก็พ้อคนใหม
ทำแบบนั้น ตอนนี้มีคาจะติด
่ เจ้ายังเฮ็ดปานเราบ่ได้เลิกกัน
หายใจได้หายใจไว้ กินละ เอ้ยน้องไทยแรงไปเปล่า